การโปรแกรมจิต Self Talk เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ควรทำก่อนนอน เพื่อที่จะทำให้คำพูดที่ดีจำเข้าไปในจิตใต้สำนึก ฉันรักร่างกายนี้ ฉันรักทุกอวัยวะในร่างกายของฉัน ฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนยิ้มแย้ม ฉันคือความสุข ฉันสุขภาพอนามัยดี สมบูรณ์ แข็งแรง ฉันรักตัวเอง ร่างกายนี้คู่ควรกับความรักความสุข ร่างกายของฉันคือความมั่งคั่งสมบูรณ์ ฉันรักตัวเองมาก ร่างกายฉันแข็งแรงสมบูรณ์ รูปร่างฉันสวยงาม สมดุลทุกสัดส่วน ฉันมีรูปร่างที่ดี ฉันพอใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉันชื่นชมยินดีในรูปร่างของฉัน จิตใจของฉันนั้นยิ่งใหญ่กว่าร่างกายของฉัน จิตใจของฉันสามารถควบคุมร่างกายทุกส่วนได้ จิตใจที่พูดถึงก็คือจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตัวของฉัน ที่ทรงพลังอำนาจ และบริสุทธิ์ของฉัน ฉันพูดกับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน เซลล์ที่มีชีวิตอยู่ในร่างกายของฉัน ฉันรักเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพดีอย่างที่เป็นอยู่นี้ ขอบคุณทุกเซลล์ในใบหน้าของฉัน ที่ผ่องใส มีออร่า เปล่งประกายออกมา ฉันรับรู้คำถึงพลังที่ผ่องใสในใบหน้าของฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในดวงตาของฉัน ทำให้ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เซลล์ทุกเซลล์ในดวงตาที่แข็งแรง ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในจมูกของฉัน ทำให้ฉันมีอากาศหายใจ ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ได้กลิ่นของประสาทสัมผัส ฉันได้รับกลิ่นหอม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในปากของฉัน เซลล์ในปากที่ทำให้ฉัน ได้กินอาหาร ได้รับรู้รสชาติ ทำให้ฉัน มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ ในลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ ที่ทำให้ฉันมีระบบขับถ่ายที่ดี มีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณระบบตับไต ลำไส้ หน้าท้อง ม้าม ปอด หัวใจ ที่แข็งแรง ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีดวงตาที่กลมโตสวยงาม คิ้วดกดำสวย ขนตางอนยาว สวยราวกับเนรมิตมาจากสวรรค์ ชั้นฟ้า ขอบคุณเซลล์และโมเลกุล สสารพลังงานในตัวฉัน ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ฉันพอใจในระบบอวัยวะทุกส่วน ที่ประกอบมาเป็นตัวฉัน ฉันมีความสุขกับรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉันมีพลังงานออร่าที่ดึงดูด แต่สิ่งดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีคฤหาสน์ที่หรูหราใหญ่โต ฉันรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตัวของฉัน ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันดึงดูดผู้คนที่ดีๆ ฉันดึงดูดงานดีๆ ธุรกิจดีๆ มหาเศรษฐีเข้ามาอยู่ในตัวฉัน ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันคู่ควรกับทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งที่จักรวาลมอบให้ฉันทุกอย่าง ฉันหุ่นดี รูปร่างดี ฉันมีหน้าตาสวยงาม ฉันเป็นคนดี ฉันคู่ควรกับชีวิตที่สุด ฉันรักในรูปร่างของฉัน ฉันรักหน้าท้องที่เรียบเนียนของฉัน ฉันรักสะโพกที่กลมมนสวยงามของฉัน ฉันรักใบหน้าที่สวยงามและอ่อนเยาว์ เหมือนวัยรุ่นตลอดเวลา ฉันมีกระดูกที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ ฉันมีอายุยืนยาวคู่ไปกับร่างกายของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรง เหมาะที่ฉันจะสร้างสิ่งที่ดีเพื่อมนุษยชาติ และต่อโลกใบนี้ ฉันมีรูปร่างที่ดี ฉันมีสัดส่วนที่สวยงาม ฉันชื่นชมยินดีในสรีระของฉัน ฉันมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณพระบิดาของจักรวาล ที่ให้รูปร่างที่แข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ต่อเพื่อนมนุษย์ และสิ่งต่างๆในจักรวาล ความแข็งแรงและสมบูรณ์ของร่างกายนี้ เพื่อสร้างประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ร่างกายนี้มีสัดส่วนที่ดี แข็งแรง เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้โลกใบนี้ ฉันคู่ควรกับร่างกายของฉัน ฉันมีเซลล์ ดี เอ็น เอ โมเลกุลที่แข็งแรง เพื่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมของฉัน ที่ฉันสามารถนำศักยภาพที่มีอยู่ในร่างกายของฉัน มาช่วยให้ผู้คนให้มีความสุข มีสุขภาพที่ดี มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่ง สุขภาพที่สมบูรณ์นี้ ให้อยู่กับฉันตลอดไว้ ตลอดไป ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ที่ทำให้โลกนี้มีความสมดุลในด้านจิตวิญญาณ ความรัก และมีความสุข ขอบคุณความสำเร็จทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ที่ทำให้ฉันร่ำรวย เป็นเศรษฐี ขอบคุณสมองอันเป็นอัจฉริยะของฉัน ที่ มีแต่สิ่งที่ดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวฉัน และทำประโยชน์ให้ผู้อื่น และสังคม ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของฉัน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความแข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพที่ดี ที่ทำให้ฉันมีศักยภาพ มีประสิทธิภาพ ในการทำงาน ได้ช่วยเหลือผู้คน ให้มีความสุข ในชีวิตได้ ขอบคุณในทุกสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ของฉัน ขอบคุณพ่อแม่ บรรพบุรุษของฉัน